อบอุ่นชื่นมื่นแพนเค้กควงแขนพี่หมี พร้อมสองครอบครัวทำบุญใหญ่ ยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่รักสายบุญ ที่มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ควงคู่ บางก็ยกครอบครัวไปทำบุญกันตลอดสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรที่ล่าสุดควงสารวัตรหมี พันตำรวจโทศักดิ์สุนทร เปรมานนท์และครอบครัวทั้งสองฝ่ายไปทำบุญที่วัดไตรราชสามัคคีอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโดยสาวแพนเผยภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นชื่นมื่นพร้อมระบุข้อความว่าสุขใจสดใสรับบุญกันค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ #ครอบครัวเปรมานนท์ #ครอบครัวจามิกรนอกจากนี้ทั้งสองครอบครัวยังช่วยกันทำความสะอาดหลังห้องน้ำในวัดอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี้ .com ขอบคุณค่ะ